เร็ว ขี่ก่อน ขี่ม้า ขี่ม้า นั่งขี่ม้า มา มา คึกคัก มา มา คึกคัก อย่า อย่าเขี้ยว อย่าขี่ม้ากึกกึกกึก ขึ้นเลย ขึ้นเลย หนึ่ง สอง สาม เก่ง ยกเลย หนึ่ง เอ้ย จ้ะ เฮีย เฮีย <laughs> เก่ง ยกเลย ยกเลย มีหูมีตาหางยาว ช้าง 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 เราเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างนั้นตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ช้าง ช้าง จ๊ะ จ๊ะเอ๋ ไหน นั่น โอ้ย ตัวนั้นตัวอะไรลูก
วัว
วัว ตัวต่อไป
ช้าง
ใช่ ช้าง ไหน ปลาหมึก อันนี้ตัวอะไรครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก เก่งมาก เอาตัวต่อไป
ป๊าป๊า
บอก บอก หมา
ป๊าป๊า
บอก บอก เอาตัวต่อไป
กระต่าย
กระต่าย โอ้ เก่ง เก่ง มา มา เอาให้ปู่ครับ เอาตัวอะไรอีก ปุ้น นู่น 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 ตัวนู่นอะไร นู่น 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 มิกกี้เมาส์ เก่งจังเลย มา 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 ไหน
วัว
ครับ เก่งนะ ว่ามาให้ปู่ อ่ะ ตัวต่อไป นู่น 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 ไปเอามาให้ปู่
วัว
ครับ ขอบคุณครับ อุ๊ย <laughs> เอาตัว กระต่าย มาตัวต่อไป ขอบคุณครับ เอาวางไว้นี่ ตัวต่อไป
ป๊าป๊า
บอก บอก
ป๊า
เอามาบอก ขอบคุณครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไป อะไรอีก
ช้าง
ช้าง ขอบคุณครับ ช้าง โอเค เก่งมาก เอาช้างวางไว้นี่ ช้าง น้องเคยเห็นช้าง ตัวต่อไปอะไร นู่น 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 เอามาอีก
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ เก่ง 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 ตัวสุดท้ายอะไรเนี่ย เอ้า ตัวสุดท้ายอะไร มิกกี้เมาส์ โอ้ หนอ เก่ง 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 โอ้โห ดูท่าขี่ม้าครับ โอ้โห นี่ครับ ขี่ม้าเอง นกยกล้อครับ ระวัง ระวังหัวทิ่มนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเรา โยกแรงที อย่าโยกแรงครับ เบาๆ เบาๆ
เบา
เบาๆ เบาๆ ไม่โยกแรงหัวทิ่มเนี่ย ไปแล้วครับทุกคน โอ้โห วันนี้มันอาทิตย์ ดูกันดั้มไปไหน โอ้โห ดั้มจะไปไหน เอก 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 ไก่เหรอ ไก่ ขอไข่ กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่อยู่ไหนลูก ขอไข่
เอก
เอก
เอก เอก
เอก เอก อ๋อ มีสอง ครับ ถ้าเอก เอกนี่คือไก่ แต่ถ้าเอกนี่คือไข่ กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าอะ แล้วไหนไข่อะ ไข่ ไข่อะ เอก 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 ไก่ กุ๊ก กุ๊ก ไก่ อ๋อ ครับ แล้วก็ไข่อะลูก ไหนไข่อะ ไข่ ไข่แล้ว ไข่อยู่ไหน ไข่ ไข่กุ๊กกุ๊ก นี่กอบกอบ นี่กอบกอบ อย่าโยกแรง โยกแรงเดี๋ยวตีลังกานะ นี่กอบกอบ นี่กอบกอบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวม้า นี่กอบกอบ โอ้โห มอม้าคึกคัก ยักษ์เขี้ยวใหญ่ ฮี่กอบกอบ อันไหน ฮี่กอบกอบสิ อึด โอ้โห เอาละครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห แรงเหลือเกินนะ โอ้โห มีการหมุน ขยับหมุนเลี้ยวได้ด้วย เอาไปอีก ไปอีก นำไปอีก เร็ว กึกกึกกึก ไป ไป ด้ามสไปเดอร์แมนอยู่ไหน สไปเดอร์แมนเอาไปเอาสมาแล้ว กระเทียม กาลิด กระเทียม กาลิด กระเทียม กระเทียม มะละกอ กาลิด กระเทียม เอาละครับ งง เดี๋ยวก่อนนะ ปู่งง
เกมมา
เกมมา อะไรนะ
เกมมา
เกมมา อะไรนะ โอ้ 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 เดี๋ยวก่อนนะ
เกมมา
นี่อะไรนะ
คาว
คาว
วัว
วัว
เดีย
เดีย ไหนเดีย ไหนเดีย
กวาง
กวาง อ๋อ เดีย กวาง ครับ อะไรอีก
อะโอ
บัฟฟาโล
ควาย
ควาย ครับ
อะเฟอาบา
คอควายเข้านา
อะเฟอามา
แล้วเนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวอะไร ครับ เอ้า ไป เราต้องไปดูผังอีก
อะไป
กอเอ๋ย กอไก่
อะไปอาบา
ขอไข่อยู่ในเล้า
อะเอก
เอก
อะอาบา
ขอขวดของเรา
อะไปอามา
คอควายเข้านา
อะไปอามา
คอควายเข้านา
อะไป
คอคนขึงขัง
อะไป
คอคนขึงขัง อะไรอีก
อะไป
ครับ คอคนขึงขัง
อะไปอะฝา
คอระฆังข้างฝา
อะโออาป้า
งองูใจกล้า
อาบาปีปี
ไหนจอจานชี้ดิ จอจานอยู่ไหน จอจาน จอจานใช้ดี จอ ทอธงอย่างเงี้ย ข้ามนะเราอะ
อะฮะ อะอีโล
ทอธงคนนิยม
อะอุปไฟ
นอหนูฝักใฝ่
อะหามาอะกิง
บอใบไม้ทับถม
อะวะวะปุง
ปอปลาตากลม
อะปุงปลาวา
ผอผึ้งทำรัง
อะปะปะพัง
ฟอฝาทนทาน
A B
เอาอีกแล้ว เอามาแล้วก็เอามา มา โอ้ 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 เอา เอา
I J K L M N O P
ครับ
Q R
ตัวไหน
S
S
Sun
Sun พระอาทิตย์
ฮฮ แกน
ครับ อ่ะ ตัวไหน
แบ แกน
ครับ
T
T T นี่ตัวอะไรนะ Table Table โต๊ะ อ๋อ ครับ ครับ เนี่ย โต๊ะ โอ้ จ้า จ้า โต๊ะ อะไรอีก อะไรอีก มาเร็ว
ป้า
ไหน ฮัลโหลครับทุกคน ทุกคนโปรดสังเกต เนี่ยครับ ที่ตี 1 นะครับ ทุกคน เป็นอะไรที่แบบสุดยอดของอีกวันหนึ่งนะครับ มหัศจรรย์ละ หลับมาตั้งแต่กลางวันนะครับ ยาวๆ มา เนี่ย มาตื่นเมื่อกี้เนี่ยครับ ตื่นมาก็ปลุก ตาแจ้งเลยครับทีเนี้ย ไม่รู้แล้วว่าจะหลับอีกกี่โมงเนี่ย โอ้โห เป็นความมลึกกึกกักเลย ทุกคน <laughs> ตายเลยทีเนี้ย ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วครับ โอ้โห ทำท่านึกว่าจะหลับยาวๆ ที่ไหนได้ เมื่อกี้ก็เลยเช็ดตัวให้ แล้วก็เปลี่ยนชุด ครับ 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 ธอธงคนนิยม ธอธงคนนิยม